น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับท่านบุญธิดา สิริโภไคยผู้เดินมรรคจากพระอนาคามีในเสือปฐมฌานครับเชิญครับอาการทางจิตท่านเป็นไงบ้างสาธุ
ค่ะ น้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะอาการทางจิตก็เมื่อคืนเจ้าค่ะ ช่วงแรกๆที่เริ่มนั่งก็จะมีองค์ฟุ้งค่ะองค์นิวรณ์ห้าเล็กน้อย เล็กน้อยข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธีดับผัสสะอย่างต่อเนื่องหนึ่งองค์ มรรควิธีองค์ธรรมที่หนึ่งการดับผัสสะอย่างต่อเนื่อง ประมาณ 4-5 นาทีเจ้าค่ะ จน เขาไม่กระจัดกระจายเขาสำรวมอยู่ที่ปลายจมูก สำรวมอินทรีย์อยู่ที่ปลายจมูกแล้วค่ะ ก็กำหนดเจริญมรรควิธีองค์ธรรมที่สอง กำหนดองค์ อัญเชิญสายปฏิจจสมุปบาทค่ะ แล้วก็ กำหนดองค์มรรควิธีที่สาม กำหนดองค์นิวรณ์ห้าค่ะแล้วก็กำหนดเจริญมรรควิธี องค์ธรรมที่สี่กำหนดแผ่เมตตาเจโตวิมุตติดุจญาณ กระทำต่อเนื่องด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรม ค่ะองค์นิวรณ์ห้าที่เขามีอยู่เขามีไม่มากช่วงแรกเขาก็ เบาบางลงแล้วเขาก็สงบลงไปค่ะ พระเจ้าก็สำรวมอยู่ที่ปลายจมูกได้ค่ะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลา
เดี๋ยว
ย
สาธุท่านบุญธิดา ตกลงนิวรณ์ห้าช่วงแรกมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะเจ้าค่ะ
สาธุก็แสดงว่าระหว่างวัน ท่านบุญธิดามีสัมปชัญญะสูงขึ้นแล้วสิ
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมแสดงว่าดับผัสสะได้เยอะกว่าเก่ามาก มีสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมสูงขึ้นได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเทียบใน8 ชั่วโมง สัมปชัญญะที่เกิดขึ้นที่ตอบมาเนี่ย ที่อธิบายตามธรรมมา
ค่ะ
ลองให้คะแนนตัวเองสิ
ถ้าช่วงนี้ยังไม่ดีเจ้าค่ะคือเริ่มดีขึ้นเมื่อวานขึ้นมา
อ๋อเมื่อวานก็มีกำลังได้กี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณ50อยู่เลย
50แล้วอ่ะจะถูกก็ทำต่อไปเพียรต่อไปสิ่งที่ดีแล้วก็ทำต่อไป นะเพียรต่อไปให้อย่างนี้แหละจะได้เกิดผล นะครับถ้าท่านทอดทิ้งธุระ ผลก็จะไม่ปรากฏการเกิด นะครับ เพราะนั้นการอธิบายตามธรรมเมื่อท่านอธิบายตามธรรมก็คือวาระจิตของท่านนั่นแหละ นะ เชิญต่อได้ครับสาธุ
น้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ แล้วก็องค์นิวรณ์ห้าหลับไปธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ เกิดองค์วิตกองค์วิจารเจ้าค่ะ ก็ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากข้าพเจ้าก็อะไรเกิดขึ้นก็ดับอะไรเกิดขึ้นก็ดับก็ไม่ไป เพลินตามก็เขาก็มีบ้างแต่ก็มีสัมปชัญญะกลับมา ให้ไวทุกครั้งด้วยการเจริญมรรควิธี องค์ธรรมที่หนึ่งองค์ธรรมที่สององค์ธรรมที่สามองค์ธรรมที่สี่ตามลำดับ ขั้นกลางด้วยการชาร์จกำลังอย่างต่อเนื่อง เจ้าค่ะ องค์แล้วทีนี้ข้าพเจ้าก็เกิด องค์สัมปชัญญะอยู่ที่ปลายจมูก ค่ะพอเกิดองค์สัมปชัญญะแล้วก็ เร่งความเร็วในการดับผัสสะ องค์วิตกวิจารเขาก็จะสงบลงไปค่ะ ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ เกิด มารผู้มีบาปเข้ามาดลจิต เข้ามาทำให้มีอาการ คันเล็กๆน้อยๆตามร่างกายค่ะ แล้วก็ มีตัณหาที่คอยกระซิบนี่แหละค่ะที่เป็น องค์ธรรม ที่เด่นชัดของ องค์ฌานที่สามเจ้าค่ะ มันมีองค์ธรรมองค์นี้ที่เด่นชัดขึ้นมาแต่ก็ไม่สนใจไม่แยแสค่ะ กำหนดสมาธิที่ปลายจมูกอาการที่เขาเจ็บหน้าอกเสียดแทงก็มาเล็กน้อยค่ะ ก็ตอนนี้ก็ หลังจากที่ได้รับธรรมจากท่านอาจารย์แทงเข้ามาแล้วก็ไม่กลัว พอ ไม่มีความกลัวเขาก็เกิดแป๊บเดียวเขาก็หายไป เจ้าค่ะข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม สำรวมอินทรีย์อย่างต่อเนื่องอยู่ที่ปลายจมูกอย่างต่อเนื่อง ตั้งกายตรงอย่างต่อเนื่อง ค่ะแล้วช่วงท้ายๆก็เขามาแค่ช่วงท้ายมากๆเลยค่ะประมาณ10 นาทีสุดท้ายเจ้าค่ะ อาการที่เข้ามาก็มาสะกิดเล็กน้อยมาทำให้เหมือนจะวูบหลับแต่ก็ยังไม่วูบหลับแบบนี้เจ้าค่ะ นิดหน่อย ข้าพเจ้าก็ยังมีสัมปชัญญะกำหนดอยู่ จน นาฬิกาดังกำหนดออกจากสมาธิเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุนะ ก็สืบเนื่องจากเมื่อวาน นะก็สามารถมีกำลังระหว่างวันเพิ่มขึ้นแล้ว เพราะนั้นก็กลับไปทำเพิ่มขึ้น นะครับให้เข้มแข็งขึ้นอีก นะให้สง่างามขึ้นมา เพื่อจะได้ ไปจัดการ นิวรณ์ห้าในสภาวะสุดท้าย ที่เขาจะทำให้ท่านวูบหลับ นะส่วนเรื่องปิติเนี่ย สามารถชนะเขาได้แล้ว นะครับถ้าท่านเดินมรรค แบบนี้ต่อไป นะก็จะคว่ำปิติได้แน่นอน เอาลงได้แน่นอนชำระได้แน่นอน ตอนนี้ก็ยังเหลือองค์นิวรณ์ห้าระหว่างวัน นะ ยังดับให้เยอะๆดับให้เยอะๆจะมีผลระหว่างวันนี่แหละถ้านิวรณ์ห้าลงองค์เดียวองค์อื่นก็ลงหมด แต่ไม่ใช่เขาไม่เกิดอาการนะเขาต้องเกิดหมด นะครับเพราะนั้นการดับผัสสะจึงมีผลมาก เนื่องจากองค์ใหญ่ก็คือองค์นิวรณ์ห้า ที่เขามีอาหารของสาวลีการิหารสี่ นะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องดักต่อเนื่อง ถ้าท่านไม่ดักต่อเนื่องไม่มีกำลังพอ พอเวลามาเดินมรรคท่านก็จะถูกเขาย่ำยี ไม่สามารถที่จะเดินทางไกลด้วย ใช่ไหม สิ่งที่ผมทรงตรัสไว้ นะครับอันทสุตรงนั้น งั้นสภาวะต่างๆที่หอบหิ้วมาก็จะเดินเขา กลืนกินหมด ที่ท่านดับสะสมมาสะสมมาพอสุดท้ายก็โดนเขากลืนกิน เพราะไปย่อหย่อนในความเพียร แล้วก็ไปกลัว ไปเชื่อตัณหาที่คอยกระซิบ ไปประมาทไปตื่นเต้นไปอยาก นะก็เรียบร้อยเพราะเป็น หลุมดัก ผู้ที่จะกำลังเดินทางมานะเป็นหลุมดักเพราะนั้นเราต้องไปสร้างหลุมดักมารทางดักมาร นะด้วยการหลอกเขาบ้าง ด้วยการเจ้าเล่ห์เขาเมืองแต่จะหลอกเขาได้เจ้าเล่ห์เขาได้ก็ต้องมีกำลัง เพราะทำบ่อยๆเขาก็รู้แก้ว นะครับต้องมีกำลังเมื่อมีกำลังสูงกว่าก็ซัดเขาได้แล้ว นะครับ สามารถที่จะส่งเข้าไปในอุเบกขาได้เนี่ยก็คือกำลังสูงกว่าแล้ว นะครับถ้าสามนี่ก็คือกำลังฟัดกันแล้ว50-50 ฐานที่สาม นะ1กับ2ยังเอาไม่อยู่ นะแค่1กับ2ก็ ต่อสู้กันเป็นเวลายาวไกลแล้วถ้าไม่เด็ดเดี่ยวแต่ถ้าเด็ดเดี่ยวก็แป๊บเดียว นะครับยัง ไม่เด็ดเดี่ยวก็โดนเขาย่ำยีถ้าท่านยังกลัวยังเรื่องของจุกเรื่องของตัณหาก็ขึ้นทำไปกระโดนอีก แต่ถ้าเด็ดเดี่ยวไม่กลัวเลยตายเป็นตายไม่สนใจขึ้นทำไปก็ไม่เป็นไรแล้ว ขึ้นแต่ระดับแต่ระดับก็ไม่สนใจก็ไม่กลัวแล้วไง มาก็มาเลยมาก็แค่ได้จี๊ดจี๊ดไม่สนหรอก มาก็จี๊ดจี๊ด จะเก็บผิวเท่านั้นเอง แต่ถ้าเด็ดเดี่ยวปุ๊บมันจะจบแต่ถ้าไม่เด็ดเดี่ยว จะลังเลไงเพราะมีสัญญาเดิม ใช่ไหมแทนที่จะเป็นสัญญาของพระอริยะ กลายเป็นสัญญาของมาร สัญญามารเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็ไปแก้ไขในสิ่งที่ควรแก้ไข จะได้ กำหนดรู้ในธรรมที่ควรกำหนดรู้ จะได้ รอบรู้ด้วยไม่งั้นก็ไม่รอบรู้ ราคะโทสะโมหะก็เล่นงานอยู่อย่างนี้แหละ นะครับก็ไม่เข้าถึงธรรมลึกสักที นะ เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
แล้วที่ให้ไปเนี่ยเข้าใจว่ายังไงบ้างที่ต้องไปแก้ไข
ก็ตัดสิ่งที่ไม่ควรทำ
เช่น
เช่นการ เข้าไป เล่นเฟซ เสพสื่อทุกอย่าง ที่จะทำให้ เป็นหลุมดักมารที่จะทำให้
สาธุ
หลุดไป
เมื่อรู้แล้วก็แก้ไขนะครับแก้ไขเรียบร้อย นะครับเพราะสิ่งที่ ได้ ขอเข้ามาครูบาอาจารย์แล้วย้อนกลับไปจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับตัวท่านเอง นะครับ งานที่มีปัญหาก็จะมีปัญหาหนักงานที่ไม่มีปัญหาก็จะมีปัญหา มันต้องแก้ไขเพราะเป็นสัจจะ สัจจะอริยะไม่ใช่สัจจะปุถุชนปุถุชนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แต่สัจจะอริยะเปลี่ยนไม่ได้นะ เป็นอริยะ
เจ้าค่ะ
ให้แล้วต้องให้เลย เอาคืนไม่ได้ นะครับแล้วก็ต้องมีเมตตาต้องมีเกื้อกูล นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอริยวินัย ที่งดงามอยู่แล้วที่เจริญอยู่แล้วเนาะ เท่านั้นก็รักษากันไว้ให้ดี เราแหละเลี้ยวไหล ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับ เอาละนะก็ไปแก้ไขในสิ่งที่ควรแก้ไขจะได้รอบรู้ ไม่งั้นก็ไม่สามารถที่กำหนดธรรมที่ควรจะรู้ได้ที่ควรกำหนด เอาละนะครับอนุโมทนาสาธุให้กับท่านบุญธิดา สิริโภไคยผู้เดินมรรคระดับพระอนาคามีในส่วนของปฐมฌาน สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบเจ้าค่ะท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมเจ้าค่ะ